เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งขวาพาดไปทางฝั่งซ้ายหนึ่งรอบแบบนี้ เห็นลายออกมาชัดเจนแบบนี้ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักสายคล้องมีดหรือว่าสายคล้องนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่แหละครับ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมีเชือกร่มมีกรรไกร แล้วก็มีไฟแช็ก แล้วก็มีเป็นกรรไกรตัดเล็บซึ่งจริงๆแล้ว ก็ต้องใช้เป็นมีดพก แต่ผมไม่มีก็เลยใช้กรรไกรตัดเล็บมาใช้แทนในการสาธิตนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรูตรงด้ามนี้เหมือนกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการถักเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ทบเชือกร่ม ทบครึ่งนะครับ นี่นะครับ ทบครึ่งก่อนเมื่อเราทบครึ่งแบบนี้ได้แล้ว ต่อไปก็เอา เชือกด้านที่เป็นบ่วง มาสอดตรงรูด้ามของ กรรไกรตัดเล็บแบบนี้ ก็วัดเอาครับ ตรงเชือกแกนกลางตรงนี้ ว่าเพื่อนอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะครับ เมื่อเราวัดได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้เชือกที่อยู่ด้านบนสองเส้นนี้เป็นตัวถัก เป็นเชือกถักนะครับ ก็โดยเอาเชือกฝั่งขวานี่แหละครับ พาดอ้อมไปทาง ฝั่งซ้าย หนึ่งรอบ แล้วก็ จีบเป็นรูบ่วงขึ้นมาแบบนี้ไว้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือ สอดใต้ เชือกฝั่งขวาแล้วก็เชือกแกนกลางนะครับ ทั้งสองเส้นแบบนี้นะครับ สอดเข้ามาเสร็จแล้วก็ สอดเข้าตรงรูบ่วงที่เราจีบไว้เมื่อกี้ แล้วก็ดึงถัก ดึงผูกถักธรรมดานี่แหละครับ หนึ่งรอบ ก็ค่อยๆผูกถักไปใน รอบแรก ให้ได้ หนึ่งรอบก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ผูกธรรมดานี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ หนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราก็จะมาถักในรอบที่สองกันต่อ นี่นะครับ แต่ แต่งให้เรียบร้อย ผูกให้เรียบร้อยในรอบแรกแบบนี้ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาผูกถักในรอบที่สองกันต่อนะครับ วิธีถักก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเชือกที่อยู่ฝั่งขวานี่แหละครับ พาด ไปทางฝั่งซ้ายนุ่นหนึ่งรอบ แล้วก็จีบปม เป็นรูบ่วงขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกที่อยู่ฝั่งซ้าย มาลอดทั้งเชือกแกนกลางแล้วก็เชือกฝั่งขวา เสร็จแล้วก็มาสอดเข้าตรงปมรูบ่วงแบบนี้ แล้วก็ดึงถักหนึ่งรอบเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ก็จะได้ในรอบที่สอง นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับในรอบที่สอง ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาถักกันต่อในรอบที่สาม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็พาดเชือกเส้นฝั่งขวานี่แหละอ้อมไปทางฝั่งซ้ายโน้นหนึ่งรอบ แล้วก็หยิบเอาเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายลอด เส้นแกนกลางเส้นฝั่งขวามาสอดเข้ารูปมรูบ่วงกันหนึ่งรอบ ดึงถักเหมือนเดิมนี่นะครับรอบนี้เริ่มจะเห็นลายออกมาบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่เราต้องการนั่นแหละครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ ถักจนได้ความยาวที่ผมต้องการแล้วในรอบสุดท้ายก็ดึงเชือกตึงๆ เพื่อที่จะไม่ให้เชือกหลุดง่ายตอนเรา เก็บปลายเชือก นี่นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ก็จะเห็นลายออกมาแล้วนะครับชัดเจนเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตัดปลายเชือกเก็บปลายเชือกกันนะครับ ก็เอากรรไกรนี่แหละครับมา ตัดปลายเชือกทิ้ง ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัดปลายเชือกทิ้งทั้งสองข้าง เพื่อที่เราจะเอาไฟแช็กมาลนเก็บปลายเชือกอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเมื่อเราตัดปลายเชือกทิ้ง เสร็จแล้วเราก็เอาไฟแช็กนี่แหละครับ มาลนเก็บปลายเชือกอีกทีหนึ่งเพื่อให้ เนียนขึ้นเพื่อให้ปลายเชือกดู เนียนๆหน่อยนะครับก็เอาไฟแช็กมา ลนปลายเชือกเสร็จแล้วก็เอาด้ามไฟแช็กทาบไปกับ ตัวเชือกเพื่อให้ตัวเชือกเรียบเนียนแบบนี้นะครับก็ทำทั้งสองฝั่งแล้วล่ะครับทำเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับวิธีเก็บปลายเชือก นี่แหละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับสำหรับการถักสายคล้องมีดหรือว่าสายคล้อง ซึ่งลายนี้ก็เป็นลายกระดูกงูนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็สวยงามนะครับ ก็เอาไว้ คล้อง มีดพกหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้คล้องอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับเวลาเราไม่ ใช้ไม่พกติดตัวเราก็มาเก็บแขวนไว้แบบนี้ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับการถักสายคล้องมีดหรือว่าสายคล้องเพื่อนๆก็ลองหาเชือกมาถักตามกันดู ถักไม่ทันดูไม่ทันยังไงก็ย้อนดูกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการถักหรือว่าชื่นชอบเรื่องราวหลากหลายในช่อง The Youth Story ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ